ตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วครับผม อยู่บ้านภูเงินครับผมอยู่บ้านภูเงินพีเตอร์กำลังบินโดรนอยู่ครับผม บ้านสองชั้นนะครับ นะท่ามกลางธรรมชาติอีกแล้วครับพี่น้องบ้านสวยงาม ส่วนหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีฝรั่งนะครับผมต่างประเทศเยอะมากครับ <laughs> ไม่ใช่ ต้นบักซีดาครับหรือว่าต้นฝรั่งครับผมล้อมรอบเลย นะกับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับบ้านสองชั้นยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆครับผม นี่ครับ งามมากๆเลย ดูด้านหน้าครับแต่ว่ามันแสงเยอะเกินไปนะครับผม เป็นห้องนอนห้องใหญ่นะครับผมห้องใหญ่ ทุกห้องติดแอร์หมดครับ เป็นระเบียงครับผมกว้างใหญ่ไพศาลมากครับหน้าบ้านสวยงามมากๆเลยครับ มีทิวทัศน์สวยงาม ฝรั่งรอบบ้านเลย นี่ครับ ระเบียงกว้างมากครับพี่น้องนี่เป็นห้องน้ำที่สองชั้นบนนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมี ห้องนอนด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับผม ตรงนู้นครับห้องอเนกประสงค์
So this room is going to be like a media room.
Looking media room.
Yeah, so there's a big TV and a sound system going in here, and then we have four cinema chairs going here so you can sit back,
Yeah, big here. Oh, well, looking
shag,
good idea.
watch a movie
Yeah.
as another bedroom if we need the sofa fold out to bed.
อืม อันนี้ครับก็คือห้องนั้นอย่างที่บอกว่าทางเข้าเขาปรับเปลี่ยนนะเมื่อก่อนมันเป็น car park คือ car park คือที่จอดรถแต่ว่าเขาบอกว่ามันเล็กๆแล้วมันใช้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นห้องครับท่านผู้ชม อันนี้คือด้านล่างครับจะเป็นนั่นคือห้องดูหนังฟังเพลงก็ตรงนี้เป็นห้องครัวแล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นที่กินอาหารคือฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะเป็นห้องแบบนี้เป็นห้องเลยแล้วก็ทุกอย่างจะต่อเนื่องกันนะแล้วก็นี่เป็นลักษณะครัวฝรั่งนะท่านผู้ชมอธิบายให้คนไทยฟังด้วยเพราะ มาดามหรือว่าฝรั่งเขาจะเข้าใจภาษาดีแล้วแหละครับ โอเค for now I want to explain about your restroom here.
Yep.
โอเคครับ
อยู่บ้านสวยงามนะครับอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติครับพี่น้อง